อันนี้ขายอันเท่าไหร่คะเคสเนี่ย
790
เราทำมากี่อันนะครั้งแรก
อะไรนะคะครั้งแรก
ทำมากี่อันครั้งแรกกี่อันนะ
เป็นร้อยเหมือนกันนี่ทำมาปีหนึ่งแล้วค่ะ
แล้ว
อันนี้
โอ้อุ้ยตาย
ลองดู
แล้วบอกหมดอยู่ตอนนี้นี่นะคะอันนี้คุณผู้ชมค่ะนี้เองนะคะ
หมด ใช
คือจะอย่างนี้อยู่นะคะ
่เดี๋ยวที่ใช่
นี่นี่นี่
มีรูป
นี่
มีรูปโชว์มีรูปโชว์
โชว์อันนี้อันล่าสุด
แล้วทำไมถึงได้มาทำธุรกิจนี้ครับผม
จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะทำนะคะคือเริ่มจากวาดรูปให้คุณแม่เป็นของขวัญวันเกิดใช่ไหมคะแล้วก็
อืม อืม อืม
จากวาดรูปมาเป็น
ใช่วาดแล้วก็สกรีนในเคส
กรอบมือถือ
อืม
ให้คุณแม่มีชิ้นเดียวแล้วก็โพสต์ลงอินสตาแกรมเหมือนแบบให้ของขวัญแม่นะอะไรอย่างงี้
อ๋อ ครับ
อืม
แล้วคนก็มาถามแบบขายเหรออยากได้เลยแล้วก็เลยแบบเอาแล้วมีคนสนใจก็เลย
ครับ
ลองทำดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำเองกับน้องพีทเลย
ใช่ค่ะ
ขายดีไหมครับขายดีไหมครับ
ก็โอเค
ถามเป็นล่ำเป็นสันไหม
<laughs> ก็ใช้ได้อยู่ค่ะใช้ได้ใช้ได้
อนาคตพี่จะเห็นไหมว่าในศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าจะมี shop ของน้องแพรตั้ง
น่า
<laughs>
ขาย
อยากมีเหมือนกันค่ะอยากมีแต่แบบตอนนี้ก็แพรก็ยุ่งพีทีก็ยุ่งก็เลยออนไลน์ก่อนละกันค่อยๆเริ่มทีละนิดอะไรอย่างเงี้ย
เคส ไม่ใช่แค่นี้นะคะน้องแตงขาเขายังมีนะคะสิ่งที่เรียกว่าเป็นของสะสมปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นเซเลบริตี้หรือเป็นไฮโซเนี่ยเขาจะต้องสะสมเช่นกระเป๋า Hermès
โอ้โห
รุ่นต่างๆเป็น Birkin หนังจอระอย่างงี้
นาฬิกา อ่าครับผมแหวนเพชร
นาฬิกาอย่างงี้เพชรอย่างงี้หรือว่ารองเท้าโรบูแตงเงี้ย
ใช่ ครับผม
แต่ของสะสมของน้องแพรเป็นอะไรคะ
ซีดีกับพวกแผ่นเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ค่ะอันนี้
มีไวนิล
หาเครื่องเล่นไม่ได้แล้วนะครับสมัยนี้
คือ <laughs> แผ่นเสียงอ่ะ
คุณตามีแบบวินเทจกำลังอ้อนอยู่ขอ
อ๋อ ครับ
อันนี้คือแผ่นเสียง
<laughs> ใช่
ที่น้องแพรเนี่ยเก็บสะสมเอง
ใหม่มากแสดงว่ารักษาดีมาก
ค่ะ ไม่ค่อยแกะออกมาเพราะว่ากลัวพังคือแบบว่าเก็บเพราะชอบ
อ๋อเหรอ
artwork ชอบอะไรพวก
อันนี้นี่คือ
อ๋อ
มีหลายอย่างก็คือมีบางอันน้องพีทก็หามาอย่างล่าสุดเพิ่งไปอังกฤษมาก็แบบ
อืม
ไปซื้อที่พวกวินเทจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่วันนี้ไม่ได้เอา
อืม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 
ขอดูซีดีได้ไหมซีดี
อัน มี The Beatles แต่วันนี้ไม่ได้เอามาเพราะว่ากล่องมันแอบเก่ากลัวแบบ
อะไร อืม แต่
ใช่
พวกนี้ไหนแพงสุดคะน้องแพร
ส่วนใหญ่น้องพีทเขาหาอันเนี้ยก็ช่วยช่วยกัน
อันไหนเก่าสุด อืม
น่าน่าจะ
โอ้นี่รุ่นเก่าเลยเนี่ย
ของเบลอมั้งคะวงมีวงเบลอมีหลายอย่าง
อืม
ใช่
และซีดีนะคะของคุณจะเป็นยังไงบ้าง
The Killers
ซีดีนี่ผมไม่
ซีดีบางอันแพรก็ไม่แกะคือแพรซื้อเพราะแบบเก็บ
รู้จักเลยครับผม
artwork คือแพรชอบอะไรที่แบบจับแล้วเป็นชิ้นเป็นอันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
ถ้าโหลดใส่ในพวก iPod ฟังก็คือโหลดแล้วอันเนี้ยก็คือซื้อเก็บวงที่
อ๋อ
โอ
ชอบ
ซื้อเก็บเพราะว่าเราชอ้บ artwork อย่างเดียวนะครับ
ถูกต้อง
มีกี่แผ่นละซีดี
<laughs> ก็เป็นชั้นนะคะเยอะเยอะอยู่เหมือนกัน
ไม่แน่นะครับอีกหน่อยเนี่ยมีราคามหาศาล
จริง
ใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันเป็นแบบออนไลน์
ใช่มันเป็น
อืม
ของพวกนี้จะหายาก
ดิจิตอลมันเป็นดิจิตอลหมดแล้ว
ใช่
แล้วแผ่นเสียงมีเยอะไหม
ขออนุญาตวางนะครับ
เพิ่งค่ะเพิ่งเริ่มอะค่ะก็พยายามเก็บอยู่
อืม
ใช่เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
อืมอ่ะ แล้วอ่ะมาถึงซีดีมาแผ่นเสียงบ้างพี่ถามหน่อยอย่างเช่นพวกกระโปรงกระเป๋าอย่างเงี้ย
ค่ะ
น้องแพรใช้แบบ แพงมากไหมปกติก็ต้องอย่างนี้ก็ต้องหิ้วกันอย่างเช่นเบอร์กงเบอร์กินอย่างนี้
อืมค่ะ
ใช่
น้องแพรปกติที่ได้เงินเองซื้อเองเนี่ยใบหนึ่งประมาณเท่าไหร่
ที่ซื้อเองเหรอคะเพิ่งซื้อไปเมื่อเดือนที่แล้วเลยจริงๆก็ห้าหลักค่ะ
เออ ห้าหลัก
ห้าหลัก
ใช่ใช่
ก็เป็นหมื่นเองสิ
เบาๆเบาๆเบาๆ
ใช่ใช่
ไม่ของแพงนี่เขาก็ใช้กับคุณแม่ไงครับ
แล้วน้องแพร
ให้แม่จ่าย
อ๋อ เอา
อ่า
คือ
แบ่งกันแบ่ง
ยืมคุณแม่
ได้
กัน
ใช้
ข่าวว่า
ค่ะหารสองไง
ใส่เสื้อผ้าไซส์เดียวรองเท้าไซส์เดีย่วกัน
ใช ไซส์เดียวกันหมดเลย
จริงเหรอ
อืม
ค่ะ
อู้สบายเลยเนาะอย่าง
โชคดี
สบาย
เงี้ย
ใช่ใช่
ไม่ต้องมานั่งเสียเงินซื้อรองเท้าแพงๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ <laughs> หารสองหารสองก็จะกล้าซื้อมากขึ้น
คุณแม่คุณแม่ อืม
เราก็
มีคนช่วยใช้
ตัวใหญ่เกินคุณแม่ไปนิดนึงใส่ของคุณแม่ไม่ได้แล้ว
คุณน่ะไม่ได้แล้วคุณแต่งผู้ชาย
อ๋อครับ
<laughs> ว่าแต่งหญิงคุณแต่งหญิงต้องดิฉันแต่งหญิงค่ะ
ค่ะ
แล้วปกติถ้าเกิดแบบว่าใช้เงินตัวเองซื้อจะใช้ซื้อประมาณเท่านี้เองไม่ซื้อมากกว่านี้
ห้าหลัก
ใช่แต่ก็มีบางอย่างถ้าอยากได้ก็จะบอกคุณแม่ว่าแบบเออเดี๋ยวแพรขอซื้อเองนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื มมีขอผ่อนคุณแม่ไหมคุณแม่ออกก่อนนะคะเดี๋ยวแพรขอผ่อน
ไม่มีไม่มีไม่ไม่
ไม่คือไปบอกเนี่ยคือเดี๋ยวขอซื้อเองคุณแม่ก็จะซื้อให้หรือเปล่าครับ
ไม่ก็จริงๆบางอย่างก็ซื้อให้แต่ส่วนใหญ่สุดท้ายก็จะแบบแอบไปกดตังค์แล้วก็คืนตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
เอาไม่
อืม
อืม
คุณแม่คุณพ่อตามใจไหม
ก็ นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ตามใจคืออยากทำอะไรก็ทำได้
ใช่แต่แบบต้องอยู่ในกรอบแล้วก็แบบความถูกต้องแล้วก็ความเหมาะสม
ครับ
อะไรคือ
ไม่ใช่แบบซ่าอะไรอย่างเงี้ย
อะไรคือคำสอนที่คุณพ่อคุณแม่แบบสอนแล้วแบบเออน้องแพรต้องจำตลอดเวลา
จริงๆที่บ้านคุยกันเป็น feel แบบว่าเพื่อนๆนะคะคือไม่ได้แบบว่ามีช่องว่างระหว่างวัยแล้วก็แบบนั่งสอนจริงจังอะไรเงี้ยค่ะส่วน
ฮะ อืม
ครับ
ใหญ่เวลาเจอเหตุการณ์นู่นนี่นั่นก็จะสอนมากกว่าอย่างดูละครดูหนังก็สอนอะไรเงี้ยค่ะส่วนใหญ่เป็น
ครับผม
พูด นิดหน่อยก็ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าแบบทำอะไรเวลาทำก็ให้ตั้งใจทำให้เต็มที่อย่าไปคิดแข่งกับคนอื่นให้แข่งกับตัวเอง
อืม
แต่ว่า
อืม
ใช่
ชื่นชมอย่างหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่ของน้องแพรเนี่ยสอนนะครับว่าไม่ให้อิจฉาคนอื่นเนี่ย
ค่ะ ใช
เออ่ ยังไงเออ
คือมีเหตุการณ์อะไรยังไงวันนั้นคุณพ่อคุณแม่ถึงได้สอน
คือก็ จริงๆมันก็เป็นเรื่องที่เคยโดนแบบคนเขียนในอินเทอร์เน็ตคอมเมนต์ตอนตั้งแต่เรื่องใช้เส้นอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
คือก็คิดว่าให้เราทำตัวเองให้ดีที่สุดอย่า
อืม
ไปคิดอิจฉาหรือแบบทำร้ายคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบ
อื ม
คิดไปมันทำให้เราทุกข์ไปเปล่าๆอะไรเงี้ยค่ะอย่าเอาเรื่อง
ครับ
อืม
ที่แบบไม่ดีมาใส่
คือไม่อิจฉาแล้วก็ไม่แข่งขันกับใครเนี่ยทำให้เราไม่ชอบออกงานสังคมด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ จริงๆก็สนุกดีค่ะแต่แบบว่า บางทีคือด้วยความที่ว่าเป็นผู้หญิงไปมันเสื้อผ้าแต่งหน้าทำผมมันเรื่องใหญ่มากแล้วแบบใส่เสื้อผ้า
เออ
อ๋อมันเป็นการลงทุนมันเป็นการลงทุน
ซ้ำมันก็ ใส่เสื้อผ้าซ้ำคนก็จะแบบเฮ้ยใส่เสื้อซ้ำแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เออ เออ
ใช่
เลยบางทีแบบขี้เกียจแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ไปเลยคนเชิญเยอะไหม
ไปก็ไปไปไปก็คือเราก็ต้องเลือกงานใช่ไหมคะคือ
เออ
ครับ
ไม่ใช่ไปทุกงานเพราะว่าอาชีพหลักแพรก็ไม่ใช่ออกงานคือแพรยังเป็นนักเรียนอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออโอ้โหน่ารักนะ
ครับ น่ารักครับ
แต่ก็บอกเขาจะเขินทุกครั้งเลยน้องแพรเนี่ยเวลาคนชอบเรียกแพรว่าเป็นเซเลบริตี้
<laughs> ใช่
ทำไมถึงเขินน้องแพร
ก็มันดูแบบมียศ <laughs> มันดูมีตำแหน่ง <laughs> เขิน <laughs> ค่ะ
เออดูมียศเนอะ
แต่
ใช่
ดู
มารายการนี้ไม่ได้นะครับนี่เป็น Celebrity Wanted
เหมือนมีตำแหน่ง เพราะ ว่าชื่อ
อ่
นะครับ
รายการ
อ่า
าดูแบบว่าดูมียศเนอะ
ครับผม
ดูแบบว่าแค่ว่าโอ๊ยเป็นเซเลบเป็นเซเลบ
<laughs> วันนี้วันนี้ วันนี้ยอมวันนี้ยอมใช่
ยอมวันหนึ่งให้พี่นะ เออวันหนึ่งให้พี่นะอ่า
ค่ะ
ครับผมแล้วก็เรื่องการแต่งตัวพลาดดีกว่าไม่ถูกกาลเทศะนี่
อืม
เป็นความคิดของคุณแพรหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่คืออย่างเวลาไปงานอย่างนี้ใช่ไหมคะคือสิ่งแรกที่เราต้อง
ครับ
concern คือเรื่อง แต่งตัวให้ถูกตาม
การแต่งตัว
อ
ธีม
ถูก
ื
ตามงานถูก
กาลเทศะ
ม
กาลเทศะใช่เพราะว่าเคยไปงานที่แบบเกี่ยวกับพุทธศาสนาตอนนั้นแพรก็ต้องใส่แขนยาว
ครับ
อ่า
กระโปรงยาวเพราะเราก็ต้องให้เกียรติงานใช่
อ่า
คือยอมแต่งพลาดดีกว่าเนาะ
ใช่ยอม
ดีกว่าผิด
อืม
แบบแต่งตัวแล้วดูแบบเฮ้ยวันนี้ match ชุดแปลกๆแต่แบบถูกระเบียบ
เอา
ดีกว่า
ค่ะ
คิดอย่างนี้ดี
เนาะ
ใช่ใช่
กว่าเนาะจริง
โอ้ ถ้าเกิดแต่งแบบว่าผิดไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผิดกาลเทศะยิ่งถู
เรียบร้อย มัน
ๆใช่
กว่าอย่าเลย
ไม่เหมาะใช่อย่างไปงานแต่งงานจะใส่อย่างคนไทยก็ถือใส่สีดำก็ไม่ควรถูกไหมคะ
อืม
นี้เขาเรียกอะไรนะครับเรียกว่าให้เกียรติผู้อื่นมากกว่า
ใช่ต้องให้เกียรติเจ้าของ
เออ
เป็นการให้เกียรติคนอื่น
งานเพราะว่าเขาอุตส่าห์เชิญเราไปเราก็ต้องแบบว่าเต็มที่ให้เขาเนี่ย
วันนี้รองเท้านี่ของคุณแม่ป่ะคะหรือของแพรเอง
ครับผม
ของคุณแม่ค่ะ <laughs> มองไม่เห็น
<laughs> นี่แล้วเสื้อล่ะเสื้อ
เสื้อของตัวเองค่ะ
อ๋อแล้ววันนี้ใส่ของคุณแม่มาอีก
ครับ
มานิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่ใช่เลย แล้วปกติเวลาใส่ของคุณแม่ต้องบอกคุณแม่หนูขอยืมก่อนไหม
ก็บางทีก็เดินเข้าไปหยิบมาเลย <laughs> ก็มี
เพราะในรายการที่ของอังกฤษสารคดีอังกฤษเนี่ยเขาก็บอกเขาก็ตกใจนะว่าใส่ของคุณแม่เหมือนกัน
ค่ะ แอบจิก
ครับ
เพราะคนอื่นเขาซื้อของตัวเองหมดเลยเนาะ
ใช่
ในอีก3คนที่เหลือเนี่ยเขาซื้อของตัวเองหมดเลยแต่ของน้องแพรเนี่ยบอกอ๋อใส่ของคุณแม่ค่ะ
ใช่ ใช่ไซส์เดียวกันไงค่ะ
เออ อ่ะ
คุ้ม
คือ
จริงไหมที่บอกว่าเออเซเลบเป็นเซเลบเนี่ยเป็นเซเลบริตี้เนี่ยถ้าเกิดแต่งตัวซ้ำแล้วเนี่ยออกงานไม่ค่อยได้
เลย <laughs> จริงๆ ถ้าใส่ชุดที่แบบเป็นลายปริ้นเยอะๆ ถ้าซ้ำอะคนจะจำได้ เพราะมันแบบเด่น
เออ
แต่ถ้าสมมติแบบ ชุดสีดำเรียบๆหรือสีสีเรียบๆยังแอบแบบเปลี่ยนรองเท้า match กระเป๋าเปลี่ยนทรงผมก็พอแบบเนียนๆได้
อื
แต่ก็
ม
อืม
พยายามทิ้งระยะห่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ครับเพราะ
ใช่
ม
เดี๋ยวนี้มันมีลงรูปด้วยไงฮะ
อ๋อ
ใช่แล้วเดี๋ยวนี้คือ
ใช่
Instagram Facebook ทุกอย่างมันไวมากแล้วคนชอบจับผิดอะเดี๋ยวนี้ <laughs> พอมันมีพวกอย่างนี้ไงมัน
อืม เออชวนจับผิดเยอะนะ
ครับ
ถึงเราง่ายมาก
เออ
คือบางทีของออกมาใหม่เนี่ยเราซื้อของซีซั่นใหม่ใส่เลยไม่ได้นะต้องซื้อมาเก็บไว้ก่อน
เออ
นิดนึง
เดี๋ยวจะไปใส่ชนกับคนอื่นไง
ใช่
โอ้เดี๋ยวซ้ำกันนะ
ใช่ไหม ใช่
ค่ะ
นอกจากมีชุดเดียวไง
โอ้วัน
บางคนเองบางคนก็ซื้อจาก
บาง
รันเวย์เลย
แพงหน่อยแพงหน่อย
บางคนก็ตัดชุดเลยจะได้ไม่ซ้ำใคร
เออ บางคนก็ซื้อจากรันเวย์เลย
<laughs> ครับ
อันนั้นไม่ไหว
ใช่ไหมคะเห็นบอกว่า จะจบละ
<laughs> ค่ะอีกปีหนึ่ง
เออวางแผนอนาคตยังไงตอนนี้
ก็คงทำงานก่อนแล้วค่อยไปเรียนต่อค่ะ
อืม
อยากรู้ต้องทำงานในเครือข่ายของตระกูลไหมหรือว่า
ไม่จำเป็นค่ะคือจริงๆที่บ้านอยากให้แบบว่าไปทำของข้างนอกก่อนด้วยซ้ำ
อืม
เพราะว่าเราจะได้ไปเรียนรู้จากคนอื่นเพราะว่าถ้าสมมติกลับมาปุ๊บเอ้ยจบปุ๊บถ้าแล้วทำงานของที่บ้านก็จะเจอญาติญาติก็ที่เล่นกันมาตั้งแต่เด็ก
ใช่ ครับ
อื
แล้วก็พี่ๆที่ทำงานที่เราเจอกันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม อื ม
แล้วทำงานกับที่บ้านก็คนที่ทำงานด้วยเนี่ยพนักงานเขาจะเกรงใจเราไง
ด้วยใช่แล้วก็
ใช่
ธุรกิจที่บ้านยังมีอยู่อีกนานเดี๋ยวค่อยค่อยกลับมาได้ไปหา
อ่า
อ่ะ
ประสบการณ์ข้างนอก
ข้างนอกก่อน
ไปฝึกข้างนอกก่อนดีกว่า
ก่อนใช่ ค่ะ
ดีกว่าเนาะ
ใช่ ครับ
จะได้แบบว่านี่อีกกี่เดือนจบคะอีกกี่เดือน
ปีหนึ่งปีหนึ่งค่ะ
อีกปีหนึ่งเนาะ
เหลืออีกหนึ่ง
ครับผม
โอ้โห
ปีปีห้า
สุดท้ายแล้วยังไงก็ให้น้องแพรเนี่ยช่วยฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับ
อืม
ก็หวังว่าวันนี้จะสนุกแล้วก็ได้รู้จักแพรมากขึ้นนะคะ แล้วก็ฝากด้วยเพราะว่าตอนนี้เป็นดีเจอยู่ที่
อ่า
98.5 Click FM วันเสาร์อาทิตย์4โมงเย็นถึง1ทุ่มค่ะ
อ่
อ่า
ฟัง
า
โอเค4
กันได้
เปิดเพลง
โมงเย็นถึง1 ทุ่ม
เปิดเพลงก็วันเสาร์จะเป็นรายงานชาร์ตอะค่ะชาร์ตเพลง
ครับ
เออ
ใช่ แล้ววันอาทิตย์ก็แบบฟรีสไตล์เรื่องไลฟ์สไตล์ทั่วไป
ยังทำอีกเนาะ
สนุกชอบ
เนาะชีวิตขนาดนี้เป็น
เป็นดีเจพูดเก่ง
ใช่
พี่นอนอยู่โรงแรมที่เซ็นทรัลแกนเนี่ยพี่ก็ลงมากินอาหารว่ายน้ำออกกำลังกายเดินเซ็นทรัล
ค่ะ ช้อปปิ้ง
ครับผม
เนาะสบายจะตายนะเอาวันนี้ต้องขอบคุณน้องแพรนะคะ ซึ่งบอกแล้วว่าเธอติดดินจริงๆนะคะแล้วก็สำคัญสุดเลยได้คุยกับเธอแล้วได้เห็นข้อคิดนะคะ
ค่ะ
ของคุณพ่อคุณแม่ที่ดูแลลูกแล้วก็ให้คำแนะนำของลูกเนี่ยได้เรียกว่าให้ลูกออกมาได้เป็นบุคลากรที่ดีกับสังคม
ครับ ดีมาก
นะคะ
ขอบคุณมากๆนะ
ต้องขอบคุณน้องแพรมากๆเลย
ขอบคุณนะ
ๆขอบคุณมาก
นะค
คะ ขอบคุณ
ครับ
ะ
ค่ะขอบคุณ
วันนี้นะคะต้องขอบคุณผู้ชมที่ชมนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะ เสื้อผ้าพี่ก้องนะคะ จากร้านเธียเตอร์สยามเซ็นเตอร์ชั้น 3 และขอบคุณนะคะ เข็มขัดเพชรอันนี้นะคะ จาก กรัด ลอนดอนค่ะ
ครับผม
นะคะ ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ชมที่ชมรายการเรา
ครับ
นะคะพบกันใหม่นะคะกับรายการ Celebrity Wanted นะคะ ทุกวันศุกร์3ทุ่มตรงถึง4ทุ่มตรง วันนี้พวกเราลาไปก่อนพบกันใหม่ศุกร์หน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ